สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน อี พี ที่ ห้าสิบสอง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณไฟฟ้าไม้ประดู่แดงนะครับสามสาย อ่าเป็นทรงหยดน้ำตูดกลมนะครับ หัวหน้าถอดได้ เป็นไม้เกรด เอ นะครับ ไม่มีกระพี้ไม่มีรอยตำหนิแตกร้าวใดๆนะครับ อ่าไม้ชิ้นนี้นะครับ ผมเก็บสะสมมาสองปีกว่านะครับ ถึงเวลาออกมาทำนะครับ ไว้ให้ลูกค้าพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ สั่งเพิ่มเป็นตัวที่สองนะครับ เพิ่นเกินไว้แล้วจะมีตัวที่สามนะครับ คือไม้พยุงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ส่งไปอำเภอมหาชัยนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับก็เป็นเฒ่าแก่โรงกลึงนะครับ เป็นรับกลึงงานนะครับ อะไรชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ ในย่านมหาชัยครับ สนใจก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับ ผมใช้เบื้องการเจาะเข้า อุปกรณ์นะครับ เจาะเข้าคอนแทคนะครับ เจาะแบบเข้ารูปนะครับ อาจจะบ่เจาะกว้างเกินไปนะครับ แบบเข้ารูปสไตล์ไอบาเนตนะครับ สไตล์กีตาร์ไอบาเนตนะครับ เจาะเข้ารูปแบบไม่ต้องตะไบขานะครับ สวมใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เป็นไม้อายุหลายปีแล้วนะครับสำหรับไม้ชิ้นนี้นะครับ สังเกตถ้าไม้อายุหลายปีมันจะออกเป็นโทนเจ็ดสีนะครับ สังเกตไหมครับ มันเป็นไม้ที่แก่นะครับ แก่มากๆนะครับ ไม้ชิ้นนี้ นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะ สั่งทำนะครับ เปิดคลิปเข้ามาพอใหม่นะครับ ก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ แอดไลน์มาสอบถามหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากได้พิณไปเวเลนนะครับ ใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับ อีกประมาณสองมื้อนะครับ ออกพรรษา มื้อนี้ก็วันที่สิบห้านะครับ ออกพรรษาก็วันที่สิบเจ็ดนะครับ โอเคครับ ผมจะ อธิบายนะครับ เกี่ยวกับวงจรนะครับ อาจจะเป็น humbucker สองตัวนะครับ selector เลือกหน้าหลังนะครับ สำหรับค่ายของผมนะครับ ผมจะไม่ทำตัดคอยนะครับ ตัดคอยคืออะไรนะครับ ตัดคอยคือตัดให้มันเหลือตัวเดียวนะครับ สมมติว่าเราใช้คู่กันใช่ไหมครับ ตัดคอยเข้าไปจะเหลือตัวเดียวนะครับ ตัดคอยไปแล้วนะครับ เป็นการต่อวงจรแบบลักษณะเข้าตรงนะครับ เสียง G มันจะจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเขาตัดคอยไปแล้วนะครับ ตัดคอยไปแล้วนะครับ เสียงจะแหลมนะครับ จะบ่เหมาะกับการ ใส่งานของพิณนะครับ ตัดคอยจะเหมาะ กับพวกกีตาร์มากกว่านะครับ คือจะเข้าจะไปเล่นเสียงแตกเสียงโซโล่นะครับ เหยียบเอฟเฟกต์นะครับ เป็นเสียงไดนะครับ overdrive นะครับ สำหรับพิณนะครับ พิณจะต้องการเสียงนวลนะครับ นะครับ สำหรับการตัดคอยนะครับ วงจรเข้าไปลักษณะตรงนะครับ มันจะเห็นให้มีเสียง G นะครับ ถ้าไม่ตัดคอยก็คือสองตัวปกตินะครับ เขาจะต่อเป็นอนุกรมนะครับ อนุกรมหรือว่าต่อแบบซีรีส์นะครับ เสียง G มันจะลดลงหลายนะครับ แล้วก็เหมาะกับในทางของพิณนะครับ ผมจึงมา เฮ็ดตัวตัดคอยขึ้นมานะครับ มันจะเพิ่มการ เดินวงจรขึ้นมานะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ใส่ไปแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมก็บ่ขอแนะนำกันแล้วกันนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ผมจะแนะนำอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ที่นี่ผมจะให้ฟังเสียงนะครับ รีวิวเสร็จแล้วจัดส่งให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับ ฮัมบักเกอร์ตัวนี้นะครับผม ผมลองใส่กันกับ Seymour Duncan นะครับ ผมลองใส่กันแบบว่าแบบตรงๆนะครับ ตั้งเป็นคีย์เดียวกันเสียงเดียวกันนะครับ ผมมา ผมมา สูสีกันนะครับ แต่ผมผมมักโทน Contact ชุดนี้นะครับ เป็นรุ่น standard มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิป เปรียบเทียบระหว่าง Seymour กับ Contact standard ที่ผมใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เบิ่งนะครับว่าความแตกต่างนะครับของ Seymour กับ standard จะต่างกันประมาณไหนนะครับ แต่ที่สำคัญนี่ต่างกันที่ราคานะครับ Seymour จะอยู่ราคา หนึ่งตัวนะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ แต่บอกบอกบอก บอกขอ บอกราคานะครับ โอเคครับ มาฟังเสียงกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับ การเล่นนะครับก็ให้เลือกเลือกตัวหน้าตัวหลังหรือว่า กลางผสมก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับก็ กดสวิตช์ไป หาเอานะครับว่าชอบเสียงประมาณไหนนะครับ โอเคครับ ผมจะเล่นลูกผสมนะครับสองตัวลงกันนะครับ ผ่านไปนะครับในรูปแบบภาคไฟฟ้านะครับ เสียงก้องกังวานนะครับเสียงพุ่งนะครับ เสียงหนักแน่นทั้งสองตัวนะครับหน้าหลังนะครับ ตัวหน้าตัวหลังนะครับก็เลือกเอานะครับว่าชอบเสียงประมาณไหนนะครับเลือกได้นะครับ โอเคครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกท่านนะครับใน รับชมรับฟังไปน้ำกันนะครับ สนอกสนใจนะครับอยากจะสั่งทำนะครับงานที่รับประกันตลอดการใช้งานนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ